ชงชากัน วันนี้เราจะกินเป็น ตัวนี้ละกัน ของ อิโตเอ็นนะครับ เป็นแบรนด์ชาของ ญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นมัทฉะ green tea นะครับ มัทฉะ green tea หมายถึงว่ามีผงมัทฉะผสม green tea หรือว่า green leaf นะ ซึ่งตัวนี้เราถ้าเราจะไม่ผิดอะมันจะเป็น มัทฉะจากเมืองอุจินะครับ ก็จะมีความอูมามิของมัทฉะ แล้วก็จะมีความสดชื่นของ ชาเขียวนะ แล้วก็ตัวชาเขียวตัวเนี้ยที่เราเลือกเพราะว่า มันใช้วิธีการ steam process steam คือเหมือนเหมือนอบ ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เรียกอบปะ เออ ที่หมายถึงว่า steam นานขึ้นนะครับ พอ steam นานขึ้นนะผลก็คือว่าตัวใบชามันจะมีความขมน้อยลง แล้วก็มันจะเพิ่มความ หอมหวานของชามากขึ้นนะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้ใช้ เก้าสิบห้า องศา น้ำ เก้าสิบห้า องศา โอเค แล้วก็ เอ่อ ใช้น้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร จุ่มลงไปสัก สามสิบ วินาทีนะครับ แต่ว่าจริงๆมันสามารถทำเย็นได้ ถ้าเย็นก็คือเอาใส่ ประมาณ สาม นาทีอะไรเงี้ย เพื่อให้รสชาติมันออกมาจาก ตัวซองข้างในนะครับ เดี๋ยวเราแกะให้ดู เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ อืม แต่ว่าข้างในก็จะมีผง เดี๋ยวเราจะเอาใส่แก้ว อยากเปลี่ยนแก้วแล้วว่ะ แต่ว่ายังไม่หา ยังไม่หาว่ะ ยังหาไม่เจอ หาแก้วที่แบบ ไซส์ใหญ่ๆอะไรเงี้ย ไม่เจอ คือทริคอย่างหนึ่งก็คือพอเวลาเอา ผงใส่แล้วอะ มันจะมีผงในซอง ก็อย่าลืมเอา ผงใส่ด้วย อันนี้ต้องแกะก่อนนะ แกะไง แป๊บนึงนะ มือก็ ชุบ นี่แน่ ลงลงไป แล้วเราก็จะมาต้มน้ำกันนะครับ ใช้อุณหภูมิ ที่ นี่ เก้าสิบห้า องศานะ รอไปเลย หอมเวอร์ นี่ขนาดยังไม่ <sighs> ขนลุกอะ หอมจนขนลุก แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินกับสิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะกินกับสิ่งนี้นะครับ จริงๆอันเนี้ยเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นกล่อง โหลที่เป็น ขนมหวานอะแล้วเราก็เอามาใส่เป็น ตัวชานะครับ ก็เลยยังมีสลักชาของ Sticky Willy House อันนี้เป็น ร้านชาทำมือจากโคราชนะครับ เราเคยจะแวะไปหาเขาอยู่ครั้งหนึ่งเขาปิดช่วงโควิดเนาะ ก็ใครสนใจนะ Sticky Willy House น่าจะมี ไอ จี ด้วยชื่อนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Deep Sleep ก็คือเอาไว้กินก่อนนอนนะครับ ก็จะมีมิ้นท์มีคาโมไมล์มี Red Lotus Rosemary แล้วก็ อาร์เมนเอ๊ะ อันนี้เราไม่มั่นใจว่าคือของ Globe Almond Amaranth เราไม่มั่นใจว่าคืออะไร แล้วก็มี Stevia นะครับ เอ่อ ตัวนี้กินแล้วรู้สึกว่า นอนง่ายขึ้น แต่เราว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามันผ่อนคลายด้วยมากกว่า แล้วก็ด้วยความที่เป็นน้ำร้อนอะไรเงี้ย มันก็เลย สบาย ใช้น้ำ สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ ตัวชาก็ประมาณช้อนครึ่งถึงสองช้อนชา แล้วก็ temperature ของน้ำก็ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย นะครับ ทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบ นาที สีไม่แรงมากนะครับ Made with Love in โคราชนะ นี่ อ๋อ นี่ไง นี่ไง ชื่อ ไอ จี นะครับ Sticky Willy House มี underscore ส่วนข้าวแตนในนี้ก็คือเราเอามาจากของแบรนด์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่กระปุก เพราะว่าจะได้แบบ น่ารักด้วยกินง่ายด้วยนะครับ ยังไม่ทันไร ไม่ถึงสามนาที เดือดแล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ครึ่งแก้วพอ เพราะว่า เดี๋ยวรสชาติมันจะเสีย แล้วก็เดี๋ยวจับ เวลาแล้วกันเนาะ สามนาที เอ้ย สามสิบวิเอง เราให้ ยี่สิบห้าแล้วกัน เพราะว่าเมื่อกี้มันลงไปประมาณ นิดนึง เร็วไปอ่ะ ยี่สิบห้า เราว่าเราได้กินน้ำสองแน่เลย เธอ สามสิบวิแล้ว อืม ยังเขียวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะเอาชาพักไว้ใน อันนี้ ถ้วยนี้ก็น่ารักนะครับ มาจาก โกดังมือสองญี่ปุ่น ตะเด ใช้อันนี้ลอง เพราะว่า แก้วใหญ่ อันนี้เก็บ อุ้ย เอาสัก ชึบ ชึบ พอมันเป็นความหิวอะเนาะ เราว่า พอปะ <laughs> พอก่อน <laughs> วันนี้กินมุมนี้ป่ะ เป็นมุมที่เราชอบมากนะ แบบ พูดแล้วขนลุก มันเป็นมุมที่หิวใจเราสุดแหละ แค่การเห็นหนังสือวางอยู่ตรงเนี้ย สำหรับเราก็คือเป็นความสบายใจอย่างหนึ่ง อืม ไม่ขมว่ะ แล้วตอนนี้ก็คือ ครึ่งหนึ่งให้น้อง อืม หลับแล้วเหรอ อืม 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 โอเค อืม จริงๆอยากให้ทุกเช้าเป็นแบบ ประมาณนี้เลย มีเสียงเพลงเบาๆ อืม I can call this my แบบ perfect morning คือจริงๆมันควรต้องเป็นมุมนี้ แต่ว่า มุมนี้แล้วกัน จะได้เห็นน้องต้นไม้แล้วก็ น้องคอฟฟี่ ชื่อน้องคอฟฟี่นะฮะ แค่การได้แบบ อยู่กับ สิ่งตรงหน้าแค่เนี้ย ไม่ต้องเล่นมือถืออะ คือไม่นับเรื่องของการ record เนาะ เพราะมันต้อง record แต่ว่า แค่การอยู่กับสิ่งนี้ ก็รู้สึกดีแล้ว อาจจะมีแบบ เหงาบ้างนิดหน่อย ตื่นมาคนเดียว อยู่บ้านคนเดียว แต่เราว่า มัน เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทุกคนควรมีเวลาของตัวเองที่แบบ ได้อยู่กับตัวเอง แต่เรามีมากไปหน่อย <laughs> เมื่อวานมีเล็มน้องชื่อจันฉายเหรอจำไม่ได้อ่ะเพิ่งเล็มเป็นพุ่มไปเพราะว่า น้องขวัญนะครับขวัญบอกว่า เล็มไปเลยไม่ต้องไปเสียดายดอกมันที่ขึ้นใหม่ขึ้นเก่าอะไรเงี้ย ก็ยังมีซากอารยธรรมจากเมื่อวานแต่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยจำชื่อไม่ได้ว่าคือต้นอะไรแต่ว่า ก็มีเล็มๆตามเพื่อนไปด้วยนะครับส่วน พวก พืชใบพืชน้ำตรงนี้ก็โอเคเลยนะกลายเป็นว่าอยู่ได้ดีมากนะครับอันนี้เอามาจากบ้านที่ชุมพรนะครับ กลับมาตั้งใหม่ คือหน้าก็คือยังไม่ได้ล้าง ผมก็คือ แปรงแค่ฟัน บางวันก็ไม่แปรงด้วยฟันตอนเช้าก็คือแบบหาอะไรกินไปเลยแล้วก็ แปรงตอนแบบ อาบน้ำทีเดียว โอ้ ดีมาก อยากแบบ อยู่อย่างนี้ตลอดไป จริงๆเป็นโมเมนต์ที่อยากอ่านหนังสือตอนเช้าด้วย แต่ก็คงไม่อ่านตอนแบบ ถ่ายคอนเทนต์อะ เพราะมันอ่านไม่จริงอะมัน แบบเดี๋ยวมันก็ต้องนี่แหละจริงๆเรื่องนี้ก็อยากอ่าน ยังไม่ได้อ่านเลยนะ Focus on What Matters ของ Live Rich สำนักพิมพ์นะครับอันนี้ก็ สำนักพิมพ์ให้มาอ่านนะครับ ขอบคุณอีกครั้ง อันนี้เพิ่งอ่านไปยังไม่ได้รีวิว What I Talk About When I Talk About Running นะครับของฮา ฮารุกิมุราคามินะครับอันนี้ก็ก็ดีเราว่าเป็นความทึ่งอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ใครมันจะไปเขียนเรื่องที่ตัวเองออฟเรื่องที่ตัวเองอิน มากๆจนเป็นเล่มหนังสือหนึ่งเล่มที่พูดถึงเรื่องการวิ่งอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีอย่างหนึ่งของการอยู่กับตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบในสิ่งที่ตัวเองรัก และอันนี้มันก็คือหลักฐานของความสำเร็จ ของมันเลยเพราะว่า เขียนเป็นเล่มได้อะ ตอนเราอ่านจริงๆเราก็แบบอ่านอ่านหยุดหยุดอ่านอ่านหยุดหยุดไปหลายรอบเหมือนกันแต่ว่ามีส่วนที่เราชอบเยอะมาก เห็นดูตรงนี้ เห็นปะ ตรง ที่เราพับไว้คือตอนแรกเราจะ bookmark อย่างนี้แต่ว่าตัวใบ bookmark เราหมดนะครับเราก็เลยต้องพับ ไม่ค่อยชอบพับหนังสือเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่าพับไปเหอะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหมดอันนี้ก็จะปิดคลิปละ เราว่าคลิปนี้ยาวแน่เลย เพราะว่าเราไม่อยากให้มันสั้นอะเราอยากให้มันเป็นฟีลแบบ อยู่กับเราไปด้วยในตัว แล้วคุณก็อยู่กับตัวเองไปด้วยในตัว มันจะไม่ใช่คลิปที่แบบสิบวิจบ อืม มัน มันเป็นคนละฟีลอะสำหรับเรา จริงๆอยากทำคลิปยาวด้วยแต่ว่า หยิบมือถือก่อน แล้วก็มือถือมันทำง่ายกว่า อันนี้มือถือเอียงอยู่นะตอนเนี้ย <laughs> แต่ว่าช่างมัน เดี๋ยวตอน กินนี่เสร็จก็น่าจะเริ่มทำกับข้าว สักสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่งอะไรเงี้ย มีของเหลือในตู้เย็น แต่ว่าจะพยายามตัดคลิปนี้ก่อน เพราะว่า ไม่งั้นมันจะอยู่ในเครื่องนานเกิน ด้วยความที่แสงด้านข้างเนาะ ก็จะเห็นเลยว่าตรงนี้เป็นร่อง เป็นร่อง <laughs> Hey Google Play Music
Alright, here's Spotify.
ลำโพงต่ออยู่ห้องนอน
Got it. Music will start shuffling after this music.
Hey Google Play music from living room speaker.
Sure, playing Spotify.
ได้ มาจริงไหม เฮ้ย มาจริงว่ะ แล้วเพลงก็เบามาก Hey Google Volume up please.